อะอะ อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้นะครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ใช่ งานหรืออาชีพที่คุณทำอยู่ตอนนี้ได้รับผลกระทบหรือเปล่า ใช่ แต่คุณยังมีความฝันอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ ผมอยากจะมาแนะนำแพลตฟอร์มมูมอนให้ทุกคนรู้จักนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะสร้างฝันของตัวเอง สามารถเข้ามาร่วมกับมูมอนได้ ที่นี่คุณสามารถสร้างรายได้จากการจับจ่ายใช้สอยและแนะนำสินค้ากับบริการให้คนรอบตัว พอกันทีกับปัญหาของคุณที่เคยพบ ลงทุนมาก ต้องสต็อกของ ออกไปส่งของเอง แม่ทีมทอดทิ้ง ขาดความรู้ในการทำงาน เพราะที่นี่เริ่มต้นด้วยค่าใช้จ่ายน้อย ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของเอง มีทีมพาทำ มีระบบเรียนรู้ อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณหลุดลอยไป ปลดล็อกความฝันของคุณ โดยทักอินบ็อกซ์เลยครับ หรือดูที่ข้างใต้วิดีโอนี้ ลุงเล็กรอตอบอยู่